ปีเบิ่งหันไปยังไงแน่เฮาพอขาดทุนแน่อยู่บ่
คิดว่ามันอยู่ใน
อุ้ยอุ้ย
ในไอ้ ในทุนนี่ล่ะบ่ขาดบ่เหลือ คิดว่าเพราะว่ามัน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 ได้ใช้อยู่ตลอดน่ะนะคันฮวกออกเนี่ยแม่นตอนนี้นะ เฮ็ดแบบใหม่คุปีน่ะสิเอาเวลาสมสิเอาตัวผู้ น้อยกว่าตัวแม่ ปีนี้เจ้าของก็เลยลองเฮ็ดเอาตัว ตัวผู้หลายกว่าตัวแม่เข้าเข้าไปแล้วเห็นบ่มันมักโคมกันตัวผู้น่ะมันบ่ไปโคมตัวแม่เดะมีตัวแม่มันก็ยังบ่อยากโคมมันไปโคมแต่กันเป็นแถวเป็นรถไฟพู้นเพราะว่าฮวก อ่าใหญ่เต็มที่สุดก็ประมาณยี่สิบสามมื้อก็ประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนไปนี่มันกัดหางจนเป็นโตอะเปาะแอะแปะล่ะ
หนาวนี่คือบ่ดีบ่ครับพี่ปูครับ
อ่า แม่นหนาวมันจะผสมออกยากแล้วก็ฮวกมันจะตายนะคะคันอากาศร้อนฮวกมันจะมักมันจะใหญ่ไวกินอาหารดีคันฝนมาก็ ก็เป็นอีกจั่งหนึ่งคือกันค่ะฮวกนั่นคันน้ำฝนมาถูกปั๊บ
โอ้
คันมื้อต่อมาเราต้องเปลี่ยนน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำใหม่คือกันในบ่อมันน่ะมันจะเฮ็ดให้ฮวกน็อกคือกันเดะน้ำฝนนั่นก็ได้
การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
แม่นมีผล
มีผลกับฮวก
แม่น
โอ้ครับผม
แต่อั่นพ่อแม่พันธุ์มันก็สิออกดีคันฝนมา
กันฝนมา
แม่นมันฮอดหน้ามันแล้วเดะ
สวัสดีครับพี่น้องผมนะครับต้อนรับสู่บรรยากาศชาวสวนยุคใหม่นะครับมาแล้วหอสละอ้วก ไม่ใช่หากนะครับ มันคือฮวก มาแล้วนะครับสำหรับปีนี้ฤดูกาลการผลิตลูกออดเบยเบามวนการผลิตฮวกนะครับของพี่น้องชาวอีสานเฮา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับตอนนี้ที่บ่มีใน ในพื้นทั่วไปคือเมื่อก่อนหาสอนน้ำไห้น้ำทงน้ำหน้าแล้วนะครับว่าท่านอยากท่านกินสมัยนี้เขาผลิตด้วยกรรมวิธีที่ท่านสมัยนะครับผลิตออกมา เร็วและก็ท่านอยู่ท่านกินอืม
บ่แม่นทางนั้นหลายกว่า
เงินก็สิได้ท่านใส่นะครับเพราะว่าร้านเขียวมันเอิ่นดูนะครับเดี๋ยวพาไปถามวิธีการเฮ็ดฮวกจักเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็เริ่มออกสู่ตลาดแล้วผู้ใดอยากได้ไปใส่เบ็ดผู้ใดอยากได้ไปหมก ไปต้มไปออมไปปิ้งกินเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้จังโทรมาสอบถามเบิงเด้อนะครับ เอาเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นเด้อนะครับฟาร์มยังบ่ใหญ่เด้อนะครับเพิ่นมือใหม่มือใหม่พอดีเลยพี่น้องเฮาสิได้ความรู้เกี่ยวกับการเฮ็ดฮวกแบบมือใหม่ไปนำนะครับว่าเพิ่นลุบไปหลายปานใดแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่หยังครับแนะนำซื้อจังหน่อยเนี่ย
อันชื่อเกตวดีหงส์มณีนะคะชื่อเล่นอ่าปูจ้ะ
พี่ปูเนาะ
ค่ะ
พี่ปูแนะนำพี่กัดบ้านเฮาในจังหน่อยนึงครับ
อายุอัน อ่าบ้านเลขที่หนึ่งแปดสามเนาะหมู่สองตำบลมุงไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีบ้านยางค่ะเพิ่นเอิ้น
บันย่าง
ค่ะ
หมู่บ้านขึ้นซื้อลือซ่าอันไทยๆติดกับเส้นรอบเมืองนั่นคือการเฮ็ดฟาร์มหอสละอวก
ค่ะ
หอสละอวกคือหยังเอ่ย
มันบ่ได้อ่านหอสระฮวกเด้โอ้ หอสระอัวเด้ ฮวกค่ะ
ฮวกนะครับเนาะออกหลายเด้อบ่ครับพี่ปูปีนี้
อ่า ปีนี้ก็เริ่มสิออกหลายแล้วค่ะ
ประมาณจักโลแล้วครับออกสู่ตลาด
โอ้ คันรวมเบิดซุเจ้าในบ้านเนาะประมาณยี่สิบเจ้าแล้วเนาะในบ้านนี่ก็สิประมาณโอ้หลายตันอยู่เดะค่ะ
โอ้
ค่ะ เพิ่นก็ขายส่งกันเนาะราคาก็บ่สูงดอก
ครับผม
เนาะ
มาเฮ็ดได้จักปีแล้วครับ
อันคือนี่ก็เฮ็ดได้สองปีค่ะ ปีที่สองคือปีนี้
เข้าปีที่สอง
ค่ะ เข้าปีที่สอง
อัน พี่น้องเฮานั่นคือจังเฮ็ดตะโดนแล้วเนาะ
เอ้อ สิบปีขึ้นค่ะประสบการณ์เพิ่น
เบิ่งซ่อมเบิ่งเขาคือซ่อมโดนแท้
เฮ้ย อั่น เพิ่งจะกลับมาอยู่อุบลค่ะ เข้าปีที่สอง
โอ้ตะกี้ไปเฮ็ดหยังอยู่ไสครับ
ไปเฮ็ดงานอยู่ระยองสิบสามปีค่ะ
อู้กลับมาเฮ็ดหอสระอวก
ค่ะ
ทั้งที่พี่น้องเฮาเฮ็ดอยู่แล้ว
แม่น
โอ้ครับปีเบิ่งหันไปจังไดแน่เฮาพอขาดทุนแน่อยู่บ่
คิดว่ามันอยู่ใน
อุ้ยอุ้ย
ในไอ้ ในทุนนี่ล่ะบ่ขาดบ่เหลือ คิดว่าเพราะว่ามัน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 ได้ใช้อยู่ตลอดน่ะนะคันฮวกออกเนี่ย
โอ้แสดงว่าปีแรกมันก็พอได้อยู่
อ่า พอได้อยู่ค่ะ
บ่ได้ขาดทุนปานใด
แม่นเพราะว่า
ในในปีแรกบางคนจะบ่บ่ผ่านไง
แม่นแต่ว่าปีที่แล้วนั่นเขาก็ว่าเออข้อยเฮ็ดฮวกโอเคอยู่หั้นนะ
ครับ โอ้มีหยังผิดพลาดหลายบ่ครับในการเริ่มต้นปีแรก
เพราะว่า อ่า มันก็พลาดหลายอย่างเนาะเพิ่นก็เอา เราก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากกับกับพี่น้องเรานี่นะเพิ่นก็มาช่วย
กับพี่น้อง ครับผม เพิ่นมาเบิ่งซอย
อ่าเพิ่นมาเบิ่งช่วย อ่า เราเฮ็ดตรงหม้องหั้นหม้องนี้บ่ถูกเพิ่นก็สิมามาคอยแนะนำเราอยู่ตลอดจั่งซี้นะค่ะก็ดีอยู่ที่ว่าพี่น้องเราหลาย
โอ้ ครับผม
มีแต่พี่น้องเพิ่นบ่กักหั้นนะความรู้ความหยังน่ะ เพิ่นก็มาบอกเราอยู่ตลอดค่ะ
โอ้ครับผมปีนี้ก็เลยเริ่มอีกปีหนึ่ง
แม่น แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างเฮ็ดยากแหน่ค่ะ เพราะว่าจากที่สภาพอากาศบ้านเราเนาะ จากที่เห็นน่ะ ซ้ำสิเบิดหนาว เห็นบ่ ช่วงหนึ่งน่ะสิหนาวเดี๋ยวก็หนาว ร้อนมาก็หนาว
หนาวนี่คือบ่ดีบ่ครับพี่ปูครับ
อ่า แม่น หนาวมันจะผสมออกยากแล้วก็ฮวกมันจะตายนะค่ะ
ตายแน่บ่ครับปีนี้
อย่าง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 ปีนี้พี่ก็ อั่น สมไปสามรอบตายทั้งสามรอบฮวกอะ
โอ้ ครับผม
ค่ะ
นี่ก็เริ่มเข้าฮ้อนบัดนี้
แม่น คันอากาศร้อนฮวกมันจะมัก มันจะใหญ่ไวกินอาหารดี
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้ถ้าเกิดว่าฮ้อนแบบนี้พายุฤดูแล้งมาพานี่เป็นหยังบ่ฝนมาพานะ
คัน คันคัน คันฝนมาก็ ก็เป็นอีกจั่งหนึ่งคือกันค่ะฮวกนั่น คันน้ำฝนมาถูกปั๊บ
โอ้
คันมื้อต่อมาเราต้องเปลี่ยนน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำใหม่คือกันในบ่อมันน่ะ มันจะเฮ็ดให้ฮวกน็อกคือกันเดะน้ำฝนนั่นก็ได้
การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
แม่นมีผล
มีผลกับฮวก
แม่นค่ะ
โอ้ครับผม
แต่ อั่น พ่อแม่พันธุ์มันก็สิออกดีคันฝนมา
กันฝนมา
แม่นมันฮอดหน้ามันแล้วเดะ
ครับผมพี่ปูครับตอนนี้เฮามีจำหน่ายทั้งว่อนวีแวบวีแวบนี่ก็ขายบ่แบบนี้
แม่น มีแบบอัดแก๊สค่ะ ขาย ขายแบบเป็นอัดแก๊สให้
โอ
ค่ะสิบโล
้
แถมหนึ่งโล ค่ะประจำของปีที่แล้วเนาะเริ่มเฮ็ดเพิ่นก็มีลูกค้าสั่งมาเพิ่นว่าเฮาบีบฮวกงามแพ็คฮวกงามเพิ่นก็เลยมีลูกค้าทั้งเชียงใหม่นะคะตอนนี้ก็
โอ้
ส่งเพิ่นอยู่ปีตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะค่ะ
ครับผมพี่ปูครับไอ้ราคาพอประมาณในปีนี้สตาร์ทออกเท่าใดครับสำหรับยังบ่บีบ
ยังบ่บีบเนาะค่ะคันหน้าฟาร์มคันเอาสิบโลขึ้นให้อยู่หนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
ถือว่าราคาพอไปได้เด้อนะครับ
แม่นค่ะ
บาดนี้ ผมมีความรู้นิดนึงว่าฮวกต้นปีเวลาเฮาไปเฮ็ดลูกกบมันจะค่อนข้างจะรอดเยอะ
แม่น
สำหรับพี่น้องมักเอาไปเลี้ยงเป็นลูกกบเนาะ
อืม
ครับผมมันจะรอดดี
เพราะว่าอั่นคันเฮาเลี้ยงไว้แต่ต้นปีได้น่ะส่วนมากคืออั่นฟาร์มหลายๆฟาร์มเพิ่นสิเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีเพราะว่าหยังหนึ่งมันจะเป็นอ่าตัวแม่หลายกว่าตัวผู้เพิ่นว่าแล้วก็โอกาสรอดเยอะกว่า
เพราะมันเป็นต้นเนาะครับ
คันเอาไว้ แม่นเพราะว่ามันเป็นไข่แรกไข่หยังของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม ถ้าเกิดว่าประเภทบีบขี้ให้เรียบร้อยประมาณนี้เฮาต้องมีจ้างแรงงานเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม ขายกันโลจักบาทครับ
สองร้อยห้าสิบ
ถ้าบีบเรียบร้อย
แม่นบีบเรียบร้อยสั่งตัวสั่งสั่งตัวบีบเนาะกิโลเต็มหนึ่งกิโลเต็มของ อ่าฮวกที่ใส่ใส่ขี้แล้วนั่น
ครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ่ะบาทนี้ถามเป็นความรู้เพิ่มเติมตอนนี้พี่ปูได้ออเดอร์มาจากเชียงใหม่แม่นบ่
ค่ะ
แบบบีบขี้แล้ว
แม่นแบบบีบขี้แล้วมื้อนี้เจ็ดสิบโลค่ะ
บาทนี้มันตัวสำคัญเลยการขนส่งประเภทบีบขี้นี่ เฮาสามารถเริ่มส่งแต่จากโลกเป็นต้นไปแต่พี่น้องเฮาคิดอยากกิน
โอ้คันสิไปทางไกลก็ขอเป็นสิบโลขึ้นซะเด้อค่ะ
อย่างต่ำสิบโล
ค่ะ
สำหรับแม่ค้าแม่ขายทางไกล
แม่นค่ะ
ส่งแบบใดวะนี่ครับ
แพ็คใส่กล่องโฟมให้อัดอ่าน้ำแข็งค่ะอัดน้ำแข็งอย่างดีไปแล้วก็ขนส่งคือมื้อขนส่งมื้อแลงนี่ฮอดมื้ออื่นเช้า
เป็นขนส่งเฉพาะ
แม่นขนส่งเฉพาะ
สำหรับฮวก
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสดีเด้พี่ปูผมว่าสำหรับ แม่ค้าแม่ขายที่อยู่ไกลๆ
แม่นค่ะ
อย่างเช่นอยู่ชลบุรีอยู่ทั่วไปล่ะคนอีสานอยู่ทั่วไปอยู่กรุงเทพจังซี่เขาอยากได้ฮวกไปขายเนาะ
ค่ะ
ก็สามารถสั่งได้แต่อย่าต่ำกว่าสิบโลสำหรับแม่ค้านะครับยังบ่ได้รวมค่าขนส่ง
แม่นอันนี้คืออั่นแม่ค้าทางพู้นน่ะเพิ่นออกค่าขนส่งเองเบิดค่ากล่องเพิ่นก็ให้เราจั่งซี้นะค่ะแต่ว่าค่าน้ำแข็งค่าหยังเราก็บ่ได้คิดให้เพิ่นดอกคิดแต่ค่าขนส่งอ่าค่าฮวกค่ารวมค่าฮวกบีบจั่งซี้นะ
แม่นครับ อ่า ครับ ครับ
อ่าเพิ่นเพิ่นออกเองเบิดค่ะทางทางทางแม่ค้าทางพู้นน่ะเพิ่นออกให้
ก็ถือว่าเป็นที่นิยมอยู่แน่นอนครับสำหรับฮวกนี่เพราะว่าผลิตมาเท่าไรแต่ละปีมันก็ถือว่าบ่ค้างมันเบิดนะ
แม่น
เป็นที่นิยมอยู่นะครับ
แล้วอั่นอยู่นี่น่ะก็คือว่าแม่ค้าน่ะที่ส่งให้นั่นเพิ่นสิบ่เอาแบบอัดแข็งอัดน้ำแข็งอะนะบ่ฟรีซนะก็คือว่าเอาแบบสดสดแพ็คส่งไปเลยในมื้อต่อมื้อจั่งซี้นะให้มันฮอดเขาน่ะยังสดสดอยู่เพิ่นก็ว่าฮวกทางนี้งามเพิ่นก็เลยสั่งแต่ทางนี้นะตอนนี้
เพราะว่าถ้าเกิดแช่แช่แข็งมันอาจจะเปื่อยเนาะ
แม่น
โอ้แค่แค่เฮ็ดให้มันเย็นซื่อๆเนาะครับเนาะ
มันบ่เป็นตากินเดะ แม่นแช่มันเย็นซื่อๆ
ส่วนประเภทนี้เด้ครับพี่ปูเฮาสิส่งได้บ่อันว่อนวีบแวบวีบแวบจังซี่
อันนี้ก็บ่ทันได้เคยส่งเด้อค่ะมีแต่แบบ
มาเอาเอง
ขึ้นมาเอาเพราะว่า เพราะว่าอัดแก๊สนั่นแก๊สอั่น
ครับ
ออกซิเจนเรานั่นมันสิอยู่ในถุงได้ประมาณแค่สี่ชั่วโมง
แบบเฮาอัดลูกปลาไปนั่นล่ะ
แม่น
ครับมันก็ไปได้บ่ไกล
อา
เออถ้าซ้ำไปอำนาจไปหยังนี่มันก็สิพอได้อยู่ซ้ำศรีสะเกษบ่เกินสี่ชั่วโมง
อาได้ค่ะ อา ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีรถส่งเด้อพี่น้องอยากได้มาเอาสำหรับพวกที่จะเอาไปเลี้ยงไปใส่เบ็ด
ค่ะ
แล้วแต่เจ้าไปบีบขี้เองก็ได้พี่น้องจะมักบีบเอาไปนี่มาเลือกเอารถนี่ขึ้นมามื้อหนึ่งจักโลครับตอนนี้
ตอนนี้ของเจ้าของอะมีบ่ค่อยหลาย เรารับซื้อจากพี่น้องมาเฮ็ดเอานะตอนนี้
โอ้ แสดงว่าผู้ใดพ่อมีออเดอร์ได้หลายก็ไปขอแบ่งเอามาก่อน
แม่นค่ะ
หมุนกันไป
หมุนกันไปค่ะ
โอ้ครับผม
อั่น ทางลูกค้า อั่น แบบฮวกเป็นฮวกอัดแก๊สนั่นก็เริ่มมีหลายขึ้นอยู่ ปีนี้ก็โยนออเดอร์ให้พี่น้องก็หลายเติบแล้วนะปีนี้เพราะว่าของ
ปันออเดอร์กัน
ปันออเดอร์กันช่วยกันนั่นนะค่ะ
ครับเฮามีหลายเฮากับปันพี่น้อง
อ่าเรามีหลายเราก็ปันพี่น้องผู้เพิ่นมีขายให้เพิ่น
เพิ่นมีหลายเพิ่นกับปันเฮา
แม่น
โอ้ถือว่าดีแฮงเด้อครับนี่เพิ่นร่วมกลุ่มกันมีทั้งเบิดประมาณจักฟาร์มอยู่นี่
อ่า คันรวมแล้วก็ประมาณยี่สิบฟาร์มได้ค่ะ
ประมาณยี่สิบฟาร์มนะครับ
ในบ้าน แม่นค่ะ
ยังมีที่หลงเหลือบ่คิดพี่น้องคิดอยากมาซื้อเฮ็ดต่อนี่
ฮะ
ซื้อเฮ็ดฟาร์มต่อไปอีกนะ
ซื้อที่บ่คะ
ครับ
บ่ขายดอกค่ะ มันมีแต่ที่ทหารนี่นี่ไปนี่ก็ที่ทหารเบิด
<laughs> โอ้ครับบัดนี้แบบแบบนี้เข้าไปเฮ็ดกบเลยเนาะด้านนี้คือ
กบผู้
ผู้นะครับเป็นพ่อพันธุ์พี่ปูครับปีนี้เฮามีพ่อพันธุ์หลายปานใดครับ
โอ๊ย มัน อั่น ปีที่แล้วเลี้ยงไว้บ่ได้มันตายเบิดเนาะ
ครับ
อ่า ก็เลยได้ซื้อเพิ่น อั่น สิมีพ่อพันธุ์อยู่ประมาณพันโตนี่ล่ะ ไป
พ่อพันธุ์พันหนึ่งแม่พันธุ์เท่าใดครับ
แม่พันธุ์ก็สิเจ็ดแปดร้อยนี่ล่ะ คือแปดร้อยเก้าร้อยนี่ล่ะ
ผู้หลายกว่าบ่
แม่น ตอนนี้น่ะเฮ็ดแบบใหม่ คุปีนั่นสิเอา เวลาสมสิเอาตัวผู้น้อยกว่าตัวแม่ ปีนี้เจ้าของก็เลยลองเฮ็ดเอาตัว ตัวผู้หลายกว่าตัวแม่เข้า เวลาเข้าใน
ฮึบาทนี่สูตรใหม่
แบบว่าเข้าไปแล้วเห็นบ่ มันมักโคมกันตัวผู้นั่น มันบ่ไปโคมตัวแม่เดะ มีตัวแม่มันก็ยังบ่อยากโคม มันไปโคมแต่กันเป็นแถวเป็นรถไฟพู้น
มันเป็นกระเทยบ่
แม่นบ่จักคือ <laughs>
<laughs> มันแปรสภาพปกติจะตัวผู้แปดสิบตัวแม่ร้อยเนาะ
คันตก แม่น
ต้นต้นผู้ตัวหนึ่งโค้มไปได้สองเทื่อนะ
เออ
เออ
บัดนี้ขนาดว่ามีตัวแม่ให้มัน มันยังบ่อยากโคม มันอยากไปโคมแต่ตัวผู้นำกัน จักเป็นหยังซั้นเดะ ก็เลยเอาตัวผู้หลายไว้ก่อนนะ
โอ้ยก็ว่ามันเป็นตะโคดเป็นหอดกบบ่กลายพันธุ์
เออ กบกบกลายพันธุ์นี่ล่ะเขาเอิ้น คันมันบ่มักมันก็บ่โคมได้
พี่น้องได้ฮวกไปนะครับคิดอยากจะเฮ็ดให้มันเป็นกบขึ้นมาก็สามารถเฮ็ดแบบพี่ปูได้เด้อนะครับตัวนี้เป็นกระสังบกขนาดน้อยๆนะครับสองเมตรคูณเมตรห้าสิบ
อู้ ตัวนี้คือตัวใหญ่กว่าหมู่
แล้วเอาน้ำใส่จักมือครับพี่ปูซ้ำนี่เริ่มหางเบิดแล้วนี่
จักมื้อบ่ประมาณเดือนกว่าๆนี่ล่ะพี่ เพราะว่าฮวก อ่า ใหญ่เต็มที่สุดก็ประมาณยี่สิบสามมื้อ ก็ประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนไปนี่มันกัดหางจนเป็นโตอ๊อเปาะแอ๊ะแปะล่ะ
พวกนี้จะเฮ็ดไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์บ่ครับ
แม่นค่ะ ปีนี้ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิบ่ซื้อเพิ่น เพราะว่าซื้อหลายก็ เราก็ลงทุนใหม่ซุปีเนาะ ปีนี้เว้าง่ายง่ายซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เบิดละเจ็ดแปดหมื่นละค่ะ
โอ้
อันนี้ยังบ่พอเดะว่าสิสั่งมาอีก
ครับ
เพราะว่าย้านมันบ่ได้สมช่วงปลายปลายปีหั้นนะ ช่วง ช่วงปลายปลายฤดูมัน
เบิ่งรูปแบบกระสังบกของพี่เพิ่นเด้อครับใส่น้ำประมาณสองข้อมือเอาอันถุงพลาสติกหายดินเอามาวางไว้หรือสิเฮ็ดเป็นแบบนั้นก็ได้หรือว่าก้านบักพร้าวก็ได้เพื่อหยังครับพี่ปู
เพื่อให้ตัวที่มันเป็นขาแล้วมันงอย คันมันบ่มีหม้องงอยตัวมันบ่ทันได้กัดหางอะเพิ่นสิตอดหมู่ตั่วน่ะ คือจั่งซั้นตอดกินหมู่ได้ตอดกินพวกเป็นกบนี่ได้
กินกันเอง
แม่นกินกันเองนี่นี่ใหญ่แล้วบ่ทันได้บ่ทันได้แยกเพิ่นออกอยู่นี่
พอใหญ่ปุ๊บก็ต้องแยกอีกบ่ครับ
แม่นค่ะต้องแยกขนาดมันคันซั้นมันก็กินหมู่คือนั่นเห็นบ่นั่นใหญ่จนว่าบ่แม่นนิ้วโป้งหนึ่งแล้วพู้น
ซ้ำโปรตีนนะต้องแยกออกจากซ้ำตัวหน่อย
อ่า ต้องแยกออกจากกันแม่นค่ะคันซั้นเพิ่นก็กินหมู่
กินหมู อาหารที่ให้เป็นให้เกรดบ่ครับ
บ่ตอนนี้ยังให้อาหารฟิตเฟิร์สอยู่ค่ะ
โอ้บ่ได้ใส่พวกแบบโปรตีนบ่
บ่ ยังยังฟิตเฟิร์สของฮวกปกติธรรมดา แต่ว่ามันก็อ้วนของเพิ่นอยู่เดะ
ครับใหญ่อยู่
อืม เพราะว่าอั่นอาหารนั่นก็ผสมพวกอั่นวิตามินให้เพิ่นนะ
ครับ
วีเดอร์อิหยังซี้ผสมให้เพิ่นกินอยู่ นี่คือฮวกน้อยสองคืนค่ะ
ด้านนี้ปีกายเราเฮ็ดเป็นบ่อผสมทั้งเบิดสี่บ่อ
ค่ะ
ปีนี้คือเอามาเลี้ยงฮวกบาดนี่
บ่แม่นฮวกใดก็เลี้ยงกบมันผะบ่ผสมนั่นเออ
โอ้
ผสมนี่ได้ได้ฮวกออกมาแล้วนี่ มันน้ำมันน้ำมันเริ่มเขียวแล้วสิได้เอาฮวกน้อยออกแล้วนี่
แสดงว่าผสมแล้วเฮาปล่อยให้มันเป็นโตนิดหน่อย
แม่นสามคืนค่ะ
ครับ สามคืนเริ่มเป็นโตนิดหน่อยเห็นบ่ครับนี่นิดน้อย
มันน้ำบ่ใสล่ะค่ะคันสามคืนมา
ครับ พี่ปูครับหลังจากหันเฮาสิปล่อยจังไหนจังสิไปกันได้ครับปล่อยทอเลยบ่
ปล่อยท่อค่ะนี่สิมีท่อ อันอันนี้มันทรงโตนแรงนะห้องห้องห้องอยู่นี่ของเพิ่นมันสิต่ำอยู่แต่ว่าห้องนี้
เฮาหยังห้องหรือว่าปล่อยทอใส่อันหม่องเลี้ยงเลยครับ
บ่ค่ะ ตักเอา ตอนแรกสิสอนเอาเอาด่างเขียวๆนั่นมาสอนมันไปก่อน เพราะว่ามันหนาหลายเราสอนออกไปก่อนให้มันเหลือน้อยๆเวลาปล่อยน้ำเราสิปล่อยได้แบบ
โอ้
ปล่อยให้ปล่อยแห้งมันจั่งแล้วไวเนาะ
บัดนี้ก็ตรงเอาเอาไปค่อยๆไปเทเอา
แม่น แม่นค่ะ ก็เอาไปเทลง
โอ้ผมนึกว่าพี่ปูใส่อันประเภทเอาขอตอมาใส่นี่ทังลงไปในหันเลย
โอ๊ยบ่ได้แล้วเนาะ
ตายบ่
โอ๊ยตาย
ตายเนาะครับเนาะ
ต้องค่อยเฮ็ดเพิ่น
อันนี้คือผสมแล้วเริ่มเป็นตัวหน่อย
แม่นบ่แม่นตายไปนำแล้วบ่สิเอา
อันนี้ก็เริ่มจากแตกไข่เป็นตัวหน่อยๆนะครับจักมือครับพี่ปูมันแตกไข่แล้วเขาจังแยกมันออกไปอีกจังเป็นตัวแบบว่าพร้อมสอนนะ
พร้อมซ่อนขายบ่คะหรือว่าพร้อม
พร้อมซ่อนออกไปอันทั้งนอก
สามคืน
สามคืน
สามอืม สามมื้อ
ต้องแดดนำบ่
แม่นต้องแดด
ต้องแดดเพราะมันเป็นโตฟักเรียบร้อยแล้วมันต้องการอุณหภูมิอุ่นๆนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับแดดมันเป็นโต
คันมันแดดมันก็แตกไวแล้วก็ใหญ่ไว
โอ้ครับนี่วิบแวบวิบแวบบัดนี้ก็จังสอนออกไปเลี้ยงนะครับ
อ่า เห็นบ่ช่วงหนึ่งมันหนาวนั่น มันก็บ่ มันเป็นโตมัน มันใหญ่ช้า ฮวกใหญ่ช้า ไผปีนี้ไผก็จ่มเนาะค่ะว่าฮวกมันใหญ่ช้า แล้วมันบ่นานได้ขายปีนี้หล้าแล้วเดะนี่บ่ได้ขายฮวก
ห่วยลาแล้วพะนะ
หล้า
นังคนเขาก็หูข่าวก็มี
โอ้ปี
ผู้เพิ่นเฮ็ดว่าลาแล้ว อู้ผสมเต็มซีบอเลยตัวครับนี่
แม่นค่ะ
รุ่นเป็นรุ่นไปเลย
แม่นเป็นรุ่นไปเลย
รุ่นหน่อยนะครับสิออกไปเลี้ยง ต่อในบ่อดิน สี่บ่อเลย ผสมจักแม่ครับพี่ปูบ่อขนาดนี้
แปดสิบต่อเก้าสิบผู้ค่ะ
แม่แปดสิบผู้เก้าสิบนะครับ
จ้า
เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่เด้อตัวผู้หลายกว่าเพราะว่าตัวผู้มันเป็นกระเทยหลาย ตะกี้แม่ แปดสิบผู้ร้อย โอ้ผู้แปดสิบแม่ร้อย เพราะว่าผู้บางตัวโค้มได้สองตัวก็มีแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ว่ามันบ่เป็นคือว่า มันเป็นแบบใหม่เนาะ
มันโคมตัวผู้เป็นรถไฟสี่ห้าโตก็มีเดะ
<laughs> นี่คือบรรยากาศ เคิ้นว่ากระช่างเลี้ยงเฮ็ดเป็นนี่ละสี่เหลี่ยมแบบนี้พื้นเป็นดินทรายเหยียบแน่นๆกวดแน่นๆแบบละเอียดนะครับนี่ หลังจากนั้นก็ปล่อยน้ำเข้าไปพี่ปูครับน้ำเป็นน้ำบาดาลทั่วไป
แม่นจ้ะ
พักทิ้งไว้จักมือบ่ครับจังสิเอาหวกลงไป
บ่ค่ะ คันเราสิเอาฮวกออกคือฮวกน้อยสิเอาออก มื้อนี้ก็ใส่มื้อนี้ไปโลด
บ่เป็นหยังน้ำแบบนี้
บ่เป็นหยังบ่ค่ะ
โอ้ครับผม
มีปัญหาอยู่ฝั่งทางนั้นที่เอาฮวกลงนั่น น้ำมันเป็นคำ
อืม
หลาย เจาะสาม สามบ่อแล้วทางนั้นเฮ็ดบ่ทันได้อยู่ เพราะว่าบ่อทางนี้มันเต็มแล้วสิเอาฮวกย้ายไปฝั่งนั้นนะค่ะ
แสดงว่าบางพื้นที่น้ำกะต้องเบิ่งก่อน
แม่นค่ะ
ว่าเฮ็ดได้บ่ว่าต้องพักบ่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือหน่อยแล้วก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกวิบแวบวิบแวบนี่ กำลังเลี้ยงอยู่ จักมือครับพี่ปูหลังจากที่เฮาตักออกมาจากอันบ่อเพาะ เอามาใส่ เลี้ยงบ่อดินแบบนี้จักมือเฮาจังสิได้ตักไปขาย
ประมาณยี่สิบห้าวัน เต็มที่ มีขาเอ้อ
บ่เกินนี่
แม่น จะมีขาน้อยน้อยออกมา คันยี่สิบห้า คันแดดแดดจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
มันจะกินอาหารดี กินอาหารได้เบิดมื้อเห็นบ่วุบวับวุบวับขึ้นนี่
โอ้ กินอาหารได้ทั้งวัน
เออ บ่เฮ็ดหยังแหล้วมีแต่กินกับนอน
มีแต่กินกับนอนอันนี้ต้นหน่อยขึ้นมา
แม่น อันนี้เขาเอิ้นฮวกเขียดโม้
ซ้ำ เอาว่ามันกบบ่
หือ บ่ เขาเอิ้น
หรือขนาดซ้ำหัวเขียดหมูหรือหัวเขียดหมู
แม่น บ่ เขาเอิ้นขนาดส่ำฮวกเขียดโม้
โอ้ตัวนี้ขนาดซ้ำหัวเขียดหมูนะหัวกบมันละ
อันนี้ฮวกเบ็ดเพิ่นว่า นี่ส่ำฮวกเบ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้
ตัวนี้นี่สำหรับใส่เบ็ด
อ่า มันยังน้อยโพดตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวก็ใส่เบ็ด
พู้นใส่เบ็ดตัวพู้น
ใส่เบ็ดตัวใหญ่ขึ้นไปอีก
รุ่นพู้น แม่นรุ่นเบ็ดพู้นส่ำพู้น
ส่วนมากขายบ่ครับมันตัวน้อยคือบ่เอาเต็มที่ก่อน
เอ่อส่วนกับส่วนมากเขาบ่ขายกันดอกค่ะมันมันเปลืองฮวก
ถ้ารุ่นเบ็ดซะแท้ส่วนมากเพิ่นก็จะบ่ขายมันมันตัวน้อยเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นมันก็บ่ได้น้ำหนักเราก็เปลืองฮวกหลาย แต่ว่าคันขายฮวกเบ็ดอีหลีก็ราคาก็ต่างกันกับฮวก อั่น ไว้ใช้ใส่ขี้อะนะ
แต่ว่าพี่น้องก็บ่ต้องคิดมากเอารุ่นใส่ขี้ไปก็ได้อยู่ดอก
แม่น
ครับคันเบ็ดบ่กินก็เอามาอ๋อกิน สุดพอดี
มีแค่นี้ล่ะค่ะ
เต็มพื้นที่เลยครับละเฮ็ด
มัน มันบ่
หมุนเวียน
มันบ่อันนี้ อั่นคือเพิ่นดอกยังว่า มันยังอันนี้อยู่ ประสบการณ์น้อยที่ก็น้อย
น้ำต้องเติมตลอดเด้อครับมันเป็นดินทรายมันยุบบ่ครับพี่ปูหมายความว่ามันแห้งบ่
น้ำแม่นค่ะ แห้งนี่เห็นบ่ น้ำกบข้อยแห้งเบิดข้อยสิได้เปิดแล้วเดะบาด
น้ำกบก็แห้งเบิด <laughs> มัน
กบมันก็ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ดอกแต่ว่ามันแดดแรงมันก็ร้อนต้องให้มันแช่น้ำจักหน่อย
ซุ่มนี่ตัวใหญ่แล้วครับนี่ใกล้สิพร้อมซ่อนละรุ่นนี้ น้ำประมาณ คืบกว่าๆเด้อนะครับบ่ได้ใส่หลายเอาเบิ่งรูปแบบประมาณนี้เด้อสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดบ่อหวกนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ และที่สำคัญนะครับเราต้องใส่ตะข่ายล้อมไว้ทั้งเบิดเลย บ่มันมันเต้นออกนะครับอาจจะมี อีแหลวอีกา
แม่นค่ะ
อีแหลวอีกามาเอามันไปกิน นี่คือกบแม่พันธุ์นะครับ ใหญ่ น่าจะเป็นพันธุ์สีทอง
ฟาร์มบ่ใหญ่คือเพิ่นดอก
ขนาดว่าบ่ใหญ่แม่พันธุ์เบิดเจ็ดแปดหมื่น โลหนึ่งมันสองตัวครับ
สองตัวต่อโลหั้นแหล้ว
สามตัวสองโล
แม่น
โอ้ต้องเฮ็ดให้เป็นทุกอย่างตัวนี้
หึ
เฮาต้องเรียนรู้เฮ็ดให้เป็นทุกอย่างบ่ครับ
แม่น
นั่นขนาดน้ำก็ต้องเฮ็ดเฮาถ่าไว้บ่ได้เลยตัวนี้เฮาต้องเป็นทุกอย่าง
สิท่าไผ บ่ต้องท่าไผเราเฮ็ดเองโลด
<laughs>
เพราะว่าต่างคนต่างก็ยาก เวียกหลาย
ครับผม